ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า น้ำลายแตก มีปีกไก่พร้อมนะ สวัสดีจ้า มื้อนี้บีก็ได้มะฮุ่งมาจ้ะ สายก็ไปซื้อมะฮุ่งมา ก็เลยอยากกินตำมะฮุ่ง วันนี้ก็ไปเห็นอันยอดมะเขือเทศพร้อม ก็เลยว่าต้องจัดตำมะฮุ่งแซ่บๆ กินกับยอดมะเขือเทศ เบิ่งแหน่ ยอดมะเขือเทศอวบๆ เลย สิมาตำมะฮุ่งกันจ้ะ แซ่บๆ ค้างหวดข้าวกันเด้อจ้า ระหว่างท่าข้าวสุก บีก็สิลวกเส้นไปนำจ้ะ ย้ายหม้อนึ่งข้าวละ บีสิลวกประมาณกำนึงนี่ล่ะ น้ำฮ้อนแล้วจ้ะก็เอาลงไปเลย บีสิลวกเส้นพอนึบๆ นะจ๊ะ พอแล้ว ลวกแป๊บเดียว บีไปเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิมาใส่ไอ้น้ำมันกระเทียมเจียว มันยังบ่ติดกันเพิ่นว่า เบิ่งในคลิปมาดอกว่า แม่นบ่ล่ะหึ โคเลโคเล ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวฮ้อนๆ เลยจ้ะ ไก่อบบีก็สุกแล้วจ้า อบหรือย่าง ย่างไว้ในเตาอบ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ไปอันปีกไหม้เลย บีสิบ่ตำหลาย บีสิตำพอกินผู้เดียว เพราะว่าแฟนเพิ่นก็บ่ได้กินนำ <laughs> บีกินผู้เดียวนะ ต้องฟ้าวเฮ็ดแนวกินอันซ้ำลูกนอนจ้ะ บีสิตำประมาณนี้ล่ะ ยำมะฮุ่งกันจ้ะ สับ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  มักอันเส้นแบบใดก็เฮ็ดเอาเด้อจ้า ทางนี้ก็มักแบบสับ บ่มักแบบขูดเท่าใดแหม มีมะเขือเทศ พริกจ้ะ พริกสดกับพริกแห้งผสมกัน ซอยมะเขือเทศก่อนเด้อ ใส่เครื่องหลายๆ มันยังแซ่บ บีบ่ได้ซอยให้มันขาด แต่บีซอยให้มันไอ้แตะออกจักหน่อยหั้นนะ แล้วก็เอาเลย มาตำมะฮุ่งกันจ้า โคกบีไปซื้อมาใหม่จ้ะ ใหญ่ ใหญ่สะใจแน่แน่นอน ใส่พริกลงไปจ้า มะเขือเทศลงไปจ้ะ ยังบ่ทันได้ตำแล้วอยู่ น้ำลายแตกแล้ว <laughs> ผงนัว ใส่ปลาแดกจ้ะ น้ำมะนาวจักหน่อย แล้วก็เส้นหมากหุ่ง โคเล โคเล โอ้ย ตำคักตำแหน่ ตำจนกล้องล้ม โอ้ย ลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลจักหน่อยจ้ะ น้ำปลาก็ลืม น้ำปลาจักหน่อย สีสันคือแบบน้ำลายแตก ซิมก่อน น้ำลายแตก แซ่บ เทลงจานบัดนี้ โอ้ย ครกกะใหญ่ สีสันจ้ะ จวดจาดขนาดเลยสี ยอดผักกระเฉดจ้ะ ยอดผักกระเฉด อื้อหือ ใส่ลงไป เอาวางลงไปสักสองปีก ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า น้ำลายแตก